จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตัดสินใจที่จะรอการติดต่อกลับมาเคลียร์ใจของเขา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะยังคอยให้เขาติดต่อกลับมาหาคุณอีกครั้ง คุณกับเขาจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ แก้ไขเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณผิดพลาดไปด้วยกันไปได้หรือเปล่า จะมีแนวโน้มที่การรอคอยของคุณนี้ จะคุ้มค่ากับการรอของคุณหรือไม่ หรือว่าตัวของคุณควรที่จะ move on นะคะ วันนี้เราจะให้ The Golden Tarot มาเล่าเรื่องราวกันค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตัดสินใจ อยากรอเขาคนนี้ พลังงานของจักรวาล อยากจะแนะนำอยากจะบอกกล่าวหรือเล่าสิ่งใดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะ ใบแรกค่ะ Eight of Swords ถ้าคุณตัดสินใจที่คุณจะรอแล้วค่ะไพ่แนะนำให้คุณตัดสินใจอย่างแท้จริง คุณต้องจริงจังนะคะนะไม่ใช่ว่าเป็นอารมณ์ของการรอแบบครึ่งๆกลางๆ ถ้าตัดสินใจที่จะรอแล้วก็ต้องตัดสินใจจริงๆ ว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะรอเขานะคะ Page of Wands นะคะ ว้าวนะตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะรอเขาติดต่อกลับมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะสำหรับในช่วงที่ผ่านมา รวมไปถึงบรรยากาศเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะอาจจะเหมือนกับมีการใช้อารมณ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ได้ energy ของ The Magician นะคะ แล้วก็ The Sun นะ แม่หมอมองว่าถ้าคุณตัดสินใจจะรอการติดต่อกลับมาจากเขาจริงๆ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารใดๆกลับมาแน่นอนนะคะThe Sun เนี่ยมันเป็นพลังงานของไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะแม่หมอก็ไม่มั่นใจว่าตัวของคุณลูกดวงกำลังเจอสถานการณ์ใดอยู่ แต่แน่นอนค่ะ การรอของคุณนี้นะคะ ขอให้คุณตัดสินใจที่จะรอจริงๆ และจะมีแนวโน้มอะไรบางอย่างที่คุณกับเขา จะได้กลับมาเคลียร์ใจหรือเปิดเผยในเรื่องราวของบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจค่ะ บางท่านเนี่ยทะเลาะกันเพราะว่าอาจจะมีความใจร้อนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาแต่ใจ หรือพูดจาอะไรบางอย่างที่ไม่ยั้งคิดเกิดขึ้นทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหานะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่คุณจะรอแล้ว แม่หมอมองว่าคุณกับเขาจะมีโอกาส ที่จะได้รับการติดต่อสื่อสาร หรือจะได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง บางท่านคุณเหมือนกับจะมีการไปมูการอธิษฐานการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางท่านอาจจะมีการไปดูแรนดอมมีการไปดูดวงมานะคะ หรือรวมไปถึงค่ะตัวของคุณอาจจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากกูรูหรือใครบางคนที่อาจจะมีวุฒิภาวะมากกว่าคุณทำให้คุณสามารถที่จะใจเย็นและอดทนรอคอยเขาคนนี้ได้นะคะ แม่หมอแนะนำว่าตัวของเขาจะมีโอกาสติดต่อกลับมาขอให้คุณลองดูนะคะ ในช่วง 7 วันนี้ คุณจะรับข่าวสารจากเขา และในการกลับมาครั้งนี้ขอให้คุณปรับตัวเข้าหากันและกันให้ได้ค่ะ และพยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ และความสดใสจะรอคอยคุณอยู่ ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านที่เจอคลิปนี้ คุณกับเขามีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy ของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ